สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตนภา ขันพนัส เลขที่ 11 ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/13 โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ ลำพูนค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสารอินทรีย์น่ารู้ในรายวิชาเคมีเพิ่มเติมนะคะ สารอินทรีย์น่ารู้ที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้ได้แก่พาราเซตามอลค่ะ ซึ่งสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกันนะคะว่าพาราเซตามอลคืออะไร พาราเซตามอลนะคะ สามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าอะเซตามิโนเฟนค่ะ ซึ่งถูกจัดให้เป็นยาสามัญประจำบ้านที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดและลดไข้ โดยสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งยาของแพทย์ค่ะ พาราเซตามอลนะคะ มีหลายยี่ห้อและหลายชนิดค่ะ เช่น ไทลินอล บาคามอล ซาร่า พาราแคป และซีมอล เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ของยาพาราเซตามอลนะคะ สามารถใช้เป็นยาลดไข้และแก้ตัวร้อน รวมไปถึงใช้เป็นยาแก้อาการปวด เช่น ปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ปวดฟัน ปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก รวมไปถึงการปวดประจำเดือนชนิดปฐมภูมิด้วยค่ะ หรืออาจใช้รักษาโรคและอาการอื่นๆได้นะคะ แต่ควรสอบถามแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้แนะนำค่ะ ค่ะ ซึ่งโดยทุกคนนะคะสามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ทุกๆ 4-6 ชั่วโมงตามอาการนะคะ แต่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเกิน 5 วันค่ะ เพราะหากรับประทานยาพาราเซตามอลในปริมาณมากเกินขนาดนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการตับเป็นพิษ และอาการตับวายเฉียบพลันได้ค่ะ โดยเฉพาะบุคคลที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับนั้นนะคะ จะยิ่งเพิ่มโอกาสการเกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่าย เช่น ผู้ที่ติดสุราเรื้อรังหรือดื่มสุราเป็นประจำ ผู้สูงอายุ หรือรวมไปถึงผู้ที่รับประทานยาชนิดอื่นเป็นประจำ และเป็นจำนวนมากอยู่แล้วค่ะ โครงสร้างของสารพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งมีสูตรทางเคมีคือ C8H9NO2 ค่ะ ภาพในด้านซ้ายนะคะ จะเป็นภาพโครงสร้างแบบเส้นพันธะในรูปแบบของ 2 มิตินะคะ ซึ่งจะมีวงหกเหลี่ยมเป็นอะโรมาติก ไม่มีสูตรโมเลกุลค่ะ ถัดมาทางด้านขวานะคะ จะเป็นเอไมด์มีสูตรโมเลกุลเป็น CnH2n บวก 1NO ค่ะ และในภาพด้านขวานะคะ จะเป็นภาพ 3 มิติของโครงสร้างของพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งสีดำจะแทนด้วยคาร์บอนนะคะ สีขาวจะแทนด้วยไฮโดรเจนค่ะ สีแดงจะแทนด้วยออกซิเจนนะคะ และสีน้ำเงินจะแทนด้วยไนโตรเจนค่ะ แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ สามารถดูได้ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ